สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ เที่ยวบ้างวิ่งบ้างครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ De Bear Campsite นะครับ ที่สวนผึ้ง วันนี้ร้อนชิบหาย เอ้ยไม่ใช่ <laughs> วันนี้ร้อนมากครับ วันนี้ร้อนมาก <laughs> โอเค วันนี้ร้อนอากาศร้อนมากนะครับ วันนี้เรามีเต็นท์ใหม่มารีวิวอีกหนึ่งเต็นท์นะครับ ของ COLEMAN เป็น cabin เนาะ cabin ทรงวินเทจ Villa Del Mar Villa Del Mar นะครับ Villa Del Mar ทรงวินเทจ สีส้มสดใส แล้วเรามาจัดการกัน เช่นเคย งงๆกันสองคนกับก๊อตอีกเหมือนเดิมครับ
อันนี้อันนี้ไม่น่างงเท่าไหร่
อันนี้ไม่น่างงใช่ไหม
ไม่น่างงเท่าไหร่
เดี๋ยวเรามาดูวิธีกางเต็นท์คร่าวๆกันเนาะ อันนี้ก็เป็นเป็นผ้า cotton เป็นผ้า cotton นะครับ เป็น cotton ใหญ่มาก ground sheet มันพอดีใช่ไหม เหมือนเดิมครับ กางเต็นท์กันมั่วๆเหมือนเดิม จำได้ไหม ค้อนเราอยู่ไหนไม่ได้เอาค้อนมา ค้อนอยู่ใน ค้อนอยู่ไหนวะ ค้อนอยู่ในลัง เดี๋ยวสมอบกเบี้ยว วันนี้ที่นี่เงียบสงบมากครับ ไม่ยังไม่มีใครมา เราไม่แน่ใจว่าจะมีกรุ๊ปอื่นมาหรือเปล่า ตอนนี้ก็มีแค่กรุ๊ปเรากันนะครับ หกคน เจ็ดคนรวมน้องน้องปันด้วยอีกคนหนึ่งใหญ่มาก ใหญ่กว่า ใหญ่กว่าวันก่อน เล็กกว่า ฮะ เล็กกว่าเหรอ ไม่ดูเหมือนใหญ่กว่า
ไม่รู้อยู่ตรง บ้านอันนั้นมัน
อ๋อ อันนี้น่าจะกางไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แต่เราไม่มีประสบการณ์การกางเท่าไหร่ เราก็จะมั่วๆกันหน่อย เสาที่เขาให้มาก็จะมีเชือกอยู่ตรงกลางด้วยนะครับ เป็นท่อนๆ เบามาก น้ำหนัก น้ำหนักดีเลย ตากแดดแป๊บเดียวร้อนแล้วครับ เสาร้อนมาก
ขึ้นตรงกลางก่อน ต้องไปเปิดคู่มือก็ได้ ไปเปิดคู่มือ
<laughs> ต้องเปิดคู่มือก่อนใช่ไหม เรายังไม่จำไม่ได้นะไม่รู้ว่ากางยังไงต้องเปิดคู่มือ เดี๋ยวต่อเสาไว้ก่อนแล้วกัน
เอาสูงสุดไว้ตรงกลาง
อันนี้เสา กางคนเดียวไหวไหมเนี่ย
ได้
คนเดียวก็ได้เหรอ
ได้มันก็กลางเดียว
อืม ก็ถ้าใครมีความสามารถกางคนเดียวได้ ก็ ทำครับ เดียว ตอนนี้ให้ให้ก๊อตกางคนเดียวไปก่อนนะ อธิบายก๊อตก๊อต
มีหลังคาของมัน
ในหลังคาหลังคาไหนเป็นหลังคา
อยู่ในพลาสติกอ่ะ
อ๋อ ชิ้นนี้ก็ เป็นเป็น flysheet คลุมหลังคานะครับ ตัวนี้จะเป็นผ้าโพลีเนาะ กันฝนได้ น่าจะกันฝนได้ได้ดีด้วย เชือกก็มีมาผูกไว้เหมือนเดิม อ่า ชิ้นใหญ่อยู่ เดี๋ยวถุงเก็บก่อน เดี๋ยวถุงปลิว
นี้เราก็ง่ายๆก็เสียบ
อ่ะ เหล็กเมื่อกี้นะครับ เราใส่เสียบเข้าไปสองด้าน หลุดเฟรมไหมจอยดูด้วย เราเสียบเข้าไปสองด้านแล้วก็ดึง อ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องจับ
ได้ไหม ต้องต้องดึงตรงไหนมา
ไม่ต้อง
อย่างนี้เลยเหรอ
อย่างนี้เลย
แล้วไม่มีสมอบกดึง
ทีหลัง
อ๋อ
เชือกทีหลัง
ขึงเชือกทีหลังฮะ
แต่จริงต้องใส่หลังคาก่อนเดี๋ยวไม่สวยเอาเอาเอาให้สวยก่อน
อืม COLEMAN ตัวนี้เนี่ย มันมันมีกี่รุ่น
รุ่นเดียว
ตัวนี้มีรุ่นเดียวใช่ไหม แล้วคือทรงนี้
เออมันจะมีตรงเนี้ยมันมีหลายหลายตัว
ทรงนี้มีหลายตัว
แต่ตัวนี้มันจะเป็นตัวท็อปหน่อย
อืม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปของของ COLEMAN Villa Del Mar
ของ ไม่ไม่มีของใหม่ขายแล้วด้วยมั้ง
อ๋อของสต็อกกับหาที่ปล่อยหาจากของคนที่ปล่อย
เออ ของเก่าเก็บอ่ะ
อืม
ที่เป็นของเก่าเก็บ
น่าใครอยากได้เนี่ยอาจจะหายากหน่อย
ตามมาเป็นปี
นี้กว่าจะได้มานี่ตามมาเป็นปีเลย เออได้แล้วได้แล้วแต่ยังเบี้ยวเบี้ยวอยู่
สวยไหมสวยไหม
เออสวยสวยแต่ยังเบี้ยวเบี้ยวอยู่นะ ต้องไปเสียบฝั่งโน้นด้วยใช่ไหม แรกๆดูเหมือนจะยากนะแต่ว่าดูไม่ก็ไม่ไม่ไม่ง่ายไม่ยากไม่ง่าย แต่ถ้าไม่รู้ก็ไม่รู้จะกางยังไงเหมือนกันใช่ไหม เอาไปฝั่งโน้น โห ต้านลม นะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ทำไมสองมันงองอ ให้ก๊อตจัดการ มาขยับได้ เหมือนกว้างกว่า
อันนี้สองจุดหกคูณสาม
กับวันก่อนสปริงบาร์นะ แค่กว่าสปริงบาร์อีกเหรอ ฮะเหนื่อยกินน้ำเหรอ ได้ ได้ไหมถูกไหม กินน้ำด้วย
เดี๋ยวเขาหา
<laughs> ให้แค่เห็นเต็นท์เราเขาก็หูแล้ว
บางคนเขาก็
กางไง
ไม่ต้อง
เออ
ก็ กางอย่างนี้เลยไม่ต้องคุม
อ๋อถ้า
ถ้าอยากได้ความวินเทจ
อืมก็คือกางอย่างนี้ก็ได้แล้วอย่างนี้คือคือก็ก็เสร็จแล้วนะกางแบบนี้ก็ได้แล้วแต่ว่าถ้าเราอยากสวยงามเราก็คุม
ไม่อยากเลอะ
เออไม่อยากเลอะเผื่อนกขี้ใส่ ใช่ไหม
นี่เราขึงแล้วก็เสร็จแล้วก็เปิด
อ๋ออันนี้เราก็กาง flysheet เป็น rain rain cover
ใช่ฮะ rain cover
rain cover ถูกไหม ดึงข้ามไปเลยเหรอ
ข้ามไปเลย
โอ้จะข้ามถึงเหรอ
แต่เราให้เห็นเห็นตรงก่อน
ข้ามถึงเหรอไม่ถึง
เฮ้ยถึงละ
ไม่ถึงต้องหาอะไรมา แย่
เราให้ให้เห็นตรงก่อน จริงๆมันต้องใส่นี้ก่อน
อ้าวเหรอ <laughs> อ้าวนี่เรา
ได้
เราเรามั่วกันอีกแล้วเนี่ย
เราเราให้เห็นตรงก่อนไง
อ๋อเราคือจริงๆเนี่ยจริงๆต้องใส่ต้องใส่ rain cover ก่อนนะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะใส่ลำบากแต่เราเรามั่วเราก็เลยกางให้เห็นก่อนเราก็ใส่ rain cover ทีหลัง
เราให้เห็นตรงมันก่อนนะ
ให้เห็นทรงก่อน
ได้
แล้วทีนี้จะไปยังไงฝั่งนี้ แล้วตรงนี้ดึงไว้ยัง เดี๋ยวเราก็ด้านนี้ก่อน อ๋อ เออ
ต้องรัดหัวตรงกลาง ต้องรัดตรงกลางก่อน
อ๋อ ตรงตรงข้างใต้ก็จะมีตัวล็อกกับเสา ล็อกกับเสา ไม่ยากเลยถ้าไม่รู้นี่คือไม่รู้เลยนะ
กลางที่บ้านกลางไปครึ่งชั่วโมง
อ้าวเชือกหลุดอีก
ได้ คุณเชือก
ผูกไง หลุดมันหลุด ตรงนี้ก็จะมี ตีนตุ๊กแกนะครับเอาไว้ติดกับเสา
ถ้าอยากเท่ก็
แต่ กันไว้เหอะเต็นท์เต็นท์ราคาไม่ไม่ใช่เล่น ก็อย่าให้นก นกขี้ใส่แล้วกัน นกขี้ใส่ ยางมะม่วง
นี่เพื่อ เพื่อเพจเลยนะเราเอานี่กันมากางกันเลยนะ
เออ
เพื่อเพื่ออะไรนะ
จะได้เราจะได้มีอะไรรีวิวใช่ไหม ปกติปกติเราก็ไม่ค่อยกางนะเก่าเก็บ ไอ้ตัวนี้จะเป็นเป็นเต็นท์เก่าเก็บของของคุณก๊อตเขา แต่ว่าวันนี้อยาก กางให้หลายๆคนเห็น อะไรนะ เอาเลย <laughs> เอาทำไมมันหลุดง่ายจังผูกไม่ได้ผูกไว้เหรอเนี่ย ผูกผิดเหรอ <laughs> ผูกเงื่อนชาวบ้านต้องผูกเงื่อนที่เขาสอนกันในเน็ตเขามีสอนเงื่อนกัน
ใช้สปริงมาง่าย
เออสปริงบาร์ง่ายกว่า ก็เหมือนของเอง่ายง่ายกว่านะ ของเอดึงกลางแต่ใช้แค่นั้นแหละ
จริงๆพอครั้งนี้ก็ไม่ได้นานแล้วล่ะ
อืม
นี่อารมณ์เหมือนบ้าน
อ่า
เป็นวิลล่า
ตอนนี้อารมณ์อารมณ์เหมือนเหมือนบ้านนะครับ เป็นวิลล่าเลยใช่ไหม ตอนนี้ก็ เต็นท์ของเราก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ทรงก็ประมาณนี้ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูรายละเอียดด้านในอีกทีหนึ่ง อ๋อ ใช้เสาเดียวนะ
ลมไม่แรงเท่าไหร่
เราให้ปันปันเป็นคนพาชมข้างในนะครับ นี่ปันปัน
มันมีสอง
มันมีสองชั้น อ๋อ หลังจากเราเปิดซิปด้านนอกออกมาเนี่ย ข้างในก็จะเป็นซิปมุ้งใช่ไหม
เอ้ยกันยุง
ซิปมุ้งกันยุง
หนูเข้าไป
อ่า หนูเข้าไปก่อนเลย
เฮ้ย ตรงนี้หนูว่าหนูนอนไม่ได้นะพี่
อืม แต่มีเบาะ มันมีเบาะเนาะ โอ้ บรรยากาศข้างในดีมากปันปันเปิดเปิดฝั่งโน้นด้วยจะได้ไม่ร้อน
เรากางตรงนี้ให้อุ่น
นี่ ตอนนี้ความสูงก็น่าจะประมาณสองเมตรกว่า
แม่อันนี้มันมันมันร้อนเพราะมันไม่เหมือนสปริงบาร์ มันนั้นมันอยู่ข้างในมันเย็นเย็น
ๆ อ๋อ อันนี้ยังร้อนอยู่เนาะ
ได้
แดดร้อนด้วย นี่เปิดเป็นหน้าต่างโชว์ข้างนอกได้นะครับ
อันนี้
อ่า เปิดประตูฝั่งนี้ด้วย เปิดประตูฝั่งโน้นด้วย
เปิดแล้ว
ถือว่าโปร่งโล่งนะครับ
โอ้ย
อืม นี่ข้างนอกเป็นมุ้ง เป็นหน้าต่างพิงมุ้ง
ไม่มันออกมาแล้ว
อืม